นั่น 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 ใครนะ ใครนะ ฮะใคร ใครเป็นหมาฉี่ตา ใครเป็นหมาฉี่ตาที่ตื่นสาย ใครครับ ว้ายดูขี้ตาเขาดิน่ะ นั่น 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 ทำไหน ทำไหนครับ หาวครับ เขาตื่นอย่าง ว้ายจะมาขี้ตาแก มองหาใคร <coughs> ใครมา <coughs> มองดูที่ใครมา ใคร ใครเดินมาหาพี่อะใคร ใคร ใครอะอ้าว ไม่ได้ ไม่ได้สนใจพี่เลย อ้าว พี่ก็ไม่สนใจพี่ถูถูถูดีกว่า พี่ถูถูถูดีกว่า ถูถูถูดีกว่า อ่ะพ่อมาแล้ว พ่อมา พ่อมาแต่พ่อไม่เล่นก็พี่หรอ นั่น นั่น นั่น
ฮะดูตรงไหน
นั่น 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 พ่อดูเลยพ่อเหยียบพี่น่ะ
ไหนไหนอ่ะ
พ่อพ่อเหยียบพี่น่ะ
ดูตรงไหนพี่
ดูเลย ดูเลย อืม
ดูตรงไหน
อ้าวประจันหน้ากันเลย ลีลา
เฮ้ยพี่หาง
ลีลาที่หนึ่งเลย นั่น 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 ไหนเอามือให้พ่อดูข้างไหนโดนข้างไหน ข้างไหนโดน
ไหนพี่มีแผลเลย
ข้างซ้ายหรือเปล่า
ไหน เอาเดี๋ยว
ข้างซ้าย เป็นเลือดไหลอยู่เห็นไหม
ไม่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว ยื่นขามาทำไม
เห็นไหม
เรียกร้องความสนใจเหรอ
เห็นไหมน่ะ พี่เลือดไหลเลย
เรียกร้องความสนใจยื่นขามาให้เหยียบ
พี่พี่เลือดไหลเลย พ่อไม่มองไง พ่อเหยียบพี่ไง
อ้าวเมื่อยเมื่อย
พ่อเหยียบพี่ไง
อะไรไม่อะไรก็ยื่นขามาให้จับก็จับเนี่ย
พ่อแกล้งพี่เยอะเนี่ย ดูเหนียงพี่ก่อนพ่อแกล้งทำไม
ทำไม ฮะอะไร
แกล้งทำไม
อะไร
พี่ปวดขาแล้วเนี่ย พี่ปวดขาแล้ว
อะไร
อืม อืม
จะไปไหนเนี่ย
พี่ปวดขาแล้วเนี่ย
ดึงดึงไว้เนี่ยจับไว้เนี่ย ดึงไปไหนอ่ะ
มองหน้า มองหน้าดิ มองหน้าดิ แกล้งกันทำไมล่ะ
ขา
แกล้งกันทำไมล่ะ
เออ
ดูขี้ตาด้วยหมามีแต่ขี้ตา หมาแลมีแต่ขี้ตาเด้อ เนี่ย
ว้าว